สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนจะพาทุกคนไปเก็บบิวะกัน แต่ว่าอาจจะเก็บไม่เยอะนะคะ เพราะว่าบางต้นสุกแล้วแต่บางต้นยังไม่สุก ตัวนี้เป็นสวนของคุณพ่อนะคะ เป็นสวนจริงๆที่ทำไว้ขายนะคะ เอ่อ เพราะว่าคุณพ่อ เพราะว่าคุณปู่คุณย่า เป็นสวนของคุณปู่คุณย่าแต่ท่านเสียแล้ว คุณพ่อก็เลยให้เขาเช่าดูแลต่อ แต่ว่าจะมีบางต้นที่คุณพ่อยังเหลือไว้ อ่ะ ที่กันไว้ กันแยกไว้เพื่อให้ลูกหลานมาเก็บนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าบิวะหน้าตาเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง คนไทยรู้จักไหม แต่ที่แน่ๆตูนไม่เคยเห็นบิวะในตามซุปเปอร์มาร์เก็ตในไทยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไปดูกันค่ะ
เรากำลังเดินทางไปสวนกันนะคะ สวนอยู่ใกล้ๆบ้านคุณพ่อสามีนะคะ ไม่ไกล อยู่ใกล้ออฟฟิศคุณพ่อ เรามาถึงสวนแล้วนะคะ วันนี้คุณพ่อไม่มาด้วย เพราะคุณพ่อติดภารกิจคุยกับลูกค้า ก็มีคุณแม่เสื้อน้ำตาล แล้วก็สามีตูนเสื้อเทานะคะ ส่วนเสื้อขาวคนนี้เป็นคุณป้าที่เช่าสวนคุณพ่อนะคะ
うーん。
คุณป้ามาสอนวิธีการเก็บอย่างถูกวิธีนะคะ คุณป้าบอกว่าใช้กรรไกรได้ แต่ว่าใช้มือจะง่ายกว่า แล้วก็ให้เด็ดย้อนขั้วนะคะ
うーん。
แล้วก็ห้ามจับผลไม้มากไม่อย่างนั้น เอ่อ ผลไม้เขาจะเสียไว เนื่องจากอุณหภูมิมือเรานะคะ
うわ、
จะทำให้
ว้าว
ผลไม้เปลี่ยนอุณหภูมิไวนะคะ
大きい。
ว้าว
ทำยังไงครับ
บิวะเก็บยังไงคะ
The back
อืม
looks like heavy, like this.
อืม
It's ripe well.
อืม
She says so.
She says so.
I believe her.
Hi.
And you can use scissor, but she says scissor is takes long time, so hand now and up like this.
Ah, I see.
But sometimes inside also have one.
Really? Wow, beautiful. 綺麗。
あ、取れる？
うん。取って。あんた大丈夫？
うん。でも色は濃いわ。
うん。
プッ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 。
Don't, don't touch fruit な。เค็มมาก Don't, yes, don't. 紐があったら、母さん車に。
あ、上手上手。オッケー。グッ。上手。
ตูนกับแม่เก็บต้นที่อยู่ตรงนู้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
สวนบิวะแห่งนี้เป็นของคุณพ่อนะคะ ซึ่งเป็นมรดกตกทอดจากคุณปู่คุณย่า คุณปู่คุณย่าก่อนหน้านี้ท่านทำสวนบิวะ ส้มแล้วก็เลมอนนะคะ ซึ่งอยู่ละแวกเดียวกันทั้งหมด เอ่อ เขตฝั่งภูเขาฝั่งซ้ายทั้งหมดเป็นของคุณปู่คุณย่านะคะ ตอนนี้ท่านก็เลยปล่อยให้คนเช่าต่อเพื่อดูแลต้นบิวะต่อไปนะคะ แล้วก็แยกบิวะไว้ประมาณสี่ต้น เพื่อให้ลูกหลานเก็บเกี่ยว ส่วนส้มกับเลมอนก็ตายไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากไม่มีใครดูแล เพราะงานของคุณพ่อคืองานสำรวจที่ดินนะคะ ซึ่งมีออฟฟิศอยู่ข้างล่างภูเขานี้ ก็เลยไม่มีเวลาดูแลสวนเหล่านี้นะคะ เนื่องจากมีงานหลัก
ตัวนี้คือผลบิวะนะคะ ที่ได้บิวะถ้าสมมุติเราไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตคือค่อนข้างแพงนะทุกคนประมาณ หกเจ็ด ลูกอะปาไปประมาณ เจ็ดร้อย เยนได้ อืม แพง สรรพคุณบิวะมีเยอะมากเลยนะทุกคนสามารถ search สามารถ search ในแบบวิกิพีเดียหรือว่าใน Google ก็ได้ เขาจะมีสรรพคุณของบิวะ บิวะภาษาอังกฤษคือ loquat อืม สรรพคุณเขาเยอะมาก คือใบเขาก็เอาไปทำ เอาไปทำยากันได้นะคะทุกคน เลยราคาค่อนข้างสูงนิดนึง และอีกอย่างหนึ่ง สวนของคุณพ่อเลี้ยงแบบออร์แกนิกไม่มีสารพิษนะคะ ไม่ได้ใช้สารพิษ สวยมากเลยทุกคน แล้วบิวะควรจะ ควรจะกินหลังเก็บ เลย เพราะว่าเขาเป็นผลไม้ที่เก็บได้ไม่นานนะคะ บิวะเป็นผลไม้ที่เก็บได้ไม่นาน แล้วเพราะว่าเปลือกเขาบางนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง เวลาหลัง หลังจากปอกแล้วเราควรจะกินเลยนะ ถ้าสมมุติเรา เราปอกแล้วเราใส่เนี่ย ใส่ในตู้เย็นอ่ะ เขาจะเป็นสีน้ำตาล ถ้าเราจะปอกแล้วแช่ตู้เย็นอ่ะ ควรจะแช่น้ำมะนาวหรืออะไรพวกนี้นะคะ เพื่อลดการออกซิไดซ์ของ ของ ตัวผลไม้เขาเนาะ เดี๋ยวตูนจะแกะให้ดูนะคะว่าเนื้อเขาเป็นยังไง อย่างนี้สามีบอกว่าแกะจากทางก้นจะง่าย อันนี้เป็นเปลือกเขานะ เปลือกเขาจะบางๆนะทุกคน อันนี้จากสวนเราเรามั่นใจว่าไม่มีสาร สามารถกินได้เลยโดยไม่ต้องล้าง เปลือก ไม่สามารถกินเปลือกได้นะ ลักษณะเนื้อเขา อืม รสชาติเขาจะหวานหวาน หวาน อธิบายไม่ถูกอะ เพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่ผลไม้ส่วนมากลักษณะเขาก็จะเป็นเฉพาะตัวของเขา กลิ่นเขาก็จะเฉพาะตัวของเขาเนาะ มันก็คือกลิ่นบิวะ <chuckles> อธิบาย ถ้าจะไปเปรียบเทียบก็เปรียบเทียบไม่ถูก เพราะว่า ผลไม้แต่ละชนิดอย่างเงี้ย เขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัว อย่างสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย เขาก็มีกลิ่นเฉพาะตัวใช่ไหมทุกคน แอปเปิล เขาก็กลิ่นแอปเปิล เออ อันนี้ก็เหมือนกันทุกคน รสชาติเป็นอย่างนี้ อร่อยนะ อืม เดี๋ยวแกะให้ดูอีกสักลูกหนึ่ง เมื่อกี้ลืมโชว์เมล็ด สดๆจากสวน แกะง่ายมากอย่างเงี้ย แกะอย่างนี้เลยทุกคน เมล็ดข้างใน เมล็ดจะกินไม่ได้นะทุกคน เมล็ดจะมีสารไซยาไนด์อ่อนๆ อย่ากินเมล็ดนะคะ ห้ามกินเมล็ด อืม อร่อย ตูนว่าตูนจะเอาลองไปทำบิวะลอยแก้วกับเจลลี่บิวะดู เพราะว่าวันนี้น่าจะได้เก็บไปได้เยอะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อ ผลผลิตวันนี้นะคะที่เราเก็บเกี่ยว ลูกบิวะวันนี้ที่เราเก็บได้มีประมาณห้าตะกร้านะคะ แต่ว่ายังไม่หมดนะทุกคน เก็บได้ยังไม่ถึงครึ่งเลย เพราะว่าเขายังสุกไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ ห้าตะกร้าใหญ่ ถ้าลูกสวยอะคือลูกที่ห่อไว้นะทุกคน แต่ถ้าสมมติลูกที่ไม่ห่อก็จะโดนพวกนกกินไปซะเยอะ เราก็จะเลือกเก็บลูกที่ดีๆเลย วิวจากสวนบิวะของคุณพ่อนะคะ วิวสวยมาก สวยมากๆ ถึงมีอันนี้ ถึงมีสถานที่แคมปิ้งนะคะ มีสถานที่กางเต็นท์แคมปิ้งด้วยทุกคน แต่ว่าเป็นของ เป็นของคนอื่นนะ แต่ว่าไอ้ตรงที่จอดรถ เอ่อ ตรงแคมปิ้งเขาเช่าที่ของคุณพ่อนะคะ ในการ ในการจอดรถ โอเค ดูวิว ดู อีกฝั่งหนึ่งเป็นทะเล อีกฝั่งหนึ่งเป็นเมืองนะทุกคน อีกฝั่งหนึ่งเป็นภูเขา วิวสวยมาก วิวแบบสวนบิวะคุณพ่อสวยมากจริงๆ เต็มเลย บิวะเต็มเลย วิว สวยมาก วิวแบบนี้แบบ เราไม่ต้องเสียเงินเลยอะ ไม่ต้องมาเสียเงินกางเต็นท์หรือไม่ต้องมาเสียเงินแบบสถานที่เลย เพราะว่าเรามองจากสวนของคุณพ่อได้ แต่ว่าก็จะมีแบบ ตอนนี้ ตอนนี้สถานที่แคมปิ้งเขาปิดนะคะ เพราะว่าโควิดเนาะ ก่อนหน้านี้คือคนเต็มตลอดนะ ตรงแคมปิ้งตรงเนี้ย มีคนมากางเต็นท์ตลอดเลย คนจากแบบเมืองใหญ่ๆอย่างเงี้ย เขามากางเต็นท์กัน เพราะเขาไม่เคยเห็นวิวประมาณนี้ สวยมาก ดูดูดู โอเค วันนี้ตูนก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปสวนอีกสวนหนึ่งต่อไปทำสวนอีกสวนหนึ่งต่อนะคะ ทุกคนหวังว่า เอ่อวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ยังไม่เคยเห็นแบบ unseen unseen แบบ unseen ผลไม้ unseen view ของญี่ปุ่นนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
ฝากกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ Good luck!